วันนี้มารับพ่อนะครับอายุจะเก้าสิบละ นี่มารับวันนี้เดินยังปร้อยเลยครับนี่ ไม่ต้องประคอง <laughs> แข็งแรงมาก วันนี้ก็จะมารับไปทำพิธีนะฮะ เปิด คลินิกให้หลานทำพิธี บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
อ้าวคือติดไว้ซะแล้ว
นะ เออ
อะไรวะ มีโชคมีลาภ มีความสุขความเจริญ เออเปิดวันวันศุกร์มื้อนี้
อืมวันนี้วันวันเสาร์วันนี้วันเสาร์
เออมื้อนี้วันเสาร์
เออ
เด็กบุญมีไอ้แต่ก่อนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บนไหน
ไป ก็ตรงนี้แหละ
นี่บ่
เออตรงนี้แหละ
เอาคนเป็นบ้านไอ้ตาแก แต่ก่อนมันปล่อยลงนะ ไหน
เปิดไฟ
โอ้ ของตัว ใหญ่รู้ใส่เงินหลายตังค์ไหมเนี่ย เออเดี๋ยวเปิดดิเปิดตัวนี้ดิ โอ้มากันห่วงเบิดเลยนี่เฮ็ดไม่เบิดเลยนะ
เออเห็ดไม้เบิด
แต่ก่อนมันปล่อยลงเห็นไหม แต่ก่อนมันปล่อยลงเห็นไหม เขาขายก๋วยเตี๋ยวสองห่องปล่อย
พี่โอจะมาพี่โอจะมาเจาะ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องมีนะคะกำลังใจให้น้องมีด้วยนะคะบ๊ายบาย